เอาละครับ สวัสดี ท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OZ609 นะครับ วันนี้แอดพามาดู อาร์ 7 ตัวจริงเสียงจริงนะฮะ เกริ่นไว้เลยว่า ถ้าแอดมีเงิน ไม่อยู่ในสภาพโควิดจนๆอย่างนี้นะครับ แอด ขออีกคันหนึ่งนะฮะ ขอคันนี้อีกคันหนึ่งเลย คือเห็นตั้งแต่มัน ตั้งแต่โปรเจกต์มันเริ่มต้นมาแล้วล่ะ ตามข่าวมาอยู่แล้วรู้ว่ามันจะทำนะ แต่พอมาเห็นตัวจริงก็แบบ ตั้งแต่ออกมาแล้วว่ามันต้องมันต้องขี่มันๆเหมือน เอ็ม ที นะฮะ แต่ว่าเป็นสปอร์ตกว่า พอมาเห็นตัวจริงนี้แบบ โอ้โห เดี๋ยวมาดูช่วงหน้ากันนิดนึง ก็เป็น อันนี้เป็น daytime ของเขาเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นช่อง ram air คันนี้มันทำไม่ไม่น่าทำได้นะ เพราะ air box มันอยู่ข้างหลังอะเออ ก็เป็นแบบนี้นะ เป็น mono focus ไป ชอบชอบตรงนี้มีความมีความเป็นปีกบางๆนิดนึงนะฮะ ตัวเนี้ย มีความเป็นแอบเป็นปากนกน้อยๆ อ่ะ ดูด้านข้างมันจะเป็นสไตล์นี้นะครับ โช้คหน้ารู้สึกจะเป็นของคายาบ้า แยกการทำงานซ้ายขวา เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน เดี๋ยวจะไล่จากข้างล่างขึ้นไปก่อนเนาะ ปั๊มดาวนะครับ แอดไม่รู้ว่ามันอ่านว่าเป็นยี่ห้ออะไร แต่ยามาฮ่าก็ใช้ตัวนี้ เขาบอกว่ามันเป็น sub ของ Brembo นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็จะเห็นไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ปั๊มบนของ Brembo อ่า radial mount ด้วย เอ้ย ไม่ใช่ radial mount เป็นปั๊มเบรก radial ด้วยนะฮะ คันเร่งสาย ซึ่ง ดีแล้วแหละ โช้คนะครับ ด้านขวานี่ก็จะเป็น tension อันนี้เป็น rebound นะ preload น่าจะปรับตรงข้างล่าง อัน เอ้ย preload เป็นแกนใหญ่ เออ และไอ้แกนเล็กเป็น rebound อันนี้เป็น compression เนาะ ฝั่งนี้เป็น com หน้าจอนะครับ งาน fairing อะไรก็ดูเรียบร้อยดีนะ ทรงเบาะมันก็จะคล้ายๆกับของ เอ็ม ที นะครับ แต่ว่า subframe หลังเนี่ยไม่เหมือนกันละ subframe หลังตัวนี้ตั้งมาสูงกว่า อันนี้ก็เป็นพักเท้าคนซ้อนเนาะ ก็ถอดออกได้เลยนะครับสำหรับคนที่ขี่คนเดียว เพราะว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ไม่ได้ห้อยท่อเนาะ เพราะท่อมันอยู่ข้างล่างนี่นะ ชุดพักเท้า ขึ้นมาสูงกว่า เอ็ม ที หน่อยหนึ่งของ เอ็ม ที มันอยู่แถวนี้ นี่ขึ้นมาข้างหลัง ปั๊มกระทุ้งหลังของโบ้นะครับ เบรกของนิชชิน pot เดียวนะฮะ pot เดียว ท่อก็สไตล์นี้ไม่ได้สวยงามอะไรนะครับ ก็ติดไว้งั้น เชื่อว่าหลายๆคนที่เอาไปก็คงเปลี่ยนนะ นี่ก็จะเป็นดูว่าเป็นยูโรห้ายังไงก็ท่อตัวนี้จะเหมือนของเทเนเล่กับ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด ใหม่นะครับ แคตตาลิกมันจะอยู่ตรงนี้ มีแลมด้าตรงนี้เรียบร้อยนะฮะ โช้คหลังเป็นยิง ยิงตรงนะกระเดื่อง กระเดื่องว่าว่ากระเดื่องยิงตรง เป็นโครงนะครับ เข้ามาหลังเครื่องตรงนี้ ปรับ โหปรับ preload เลยโคตรเยอะเลยอะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง นี่ โบไปข้างหลัง ไฟท้ายนะครับ สไตล์ อาร์ วัน อาร์ หก สุดท้ายต้องไฟ ไฟเลี้ยวหลัง แอดชอบตรงที่เนี่ย ดูสิ เขาให้ Bridgestone เอ ยี่สิบสอง มานะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นยาง hyper มันเป็นเขาเรียกว่าไง hyper road อ่ะ คือจะเอาลงขี่สนามก็สบายนะครับ นะ ก็เกรดเหมือนพวก อืม เดโบ ลอโซ่ ลอโซ่ทรี ลอโซ่โฟร์ ประมาณนั้นอ่ะ โอ้ ผ้าเบรกเป็น Sinter นะครับ เพิ่งเห็น นะ ก็รถสมรรถนะสูงหน่อยก็ให้ผ้าเบรกดีมานะครับ โซ่เป็นห้าสองห้า ห้าสองห้า ซูมเข้าไปสิ อ่า ห้าสองห้านะครับ สายสนามบางคนอาจจะเปลี่ยนโซ่สเตอร์นะครับ ไล่เบาลงไปอีกใช้ ห้าสองศูนย์ นะ ของยามาฮ่าสเตอร์เยอะอยู่แล้วหรอมั้ง ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะเสริมความแข็งแกร่งของชุดคานด้านใน ชุดช่วงกลางรถนี่มานะ แอดไม่รู้มันเสริมยังไงนะครับ เพราะว่าแอดดูระหว่างไอเนี่ยกับ เอ็ม ที นะครับ ก็ ก็เหมือนมันใช้ชุดเดียวกันนะเนาะ เขาคงจะไปทำอะไรสักอย่างนะครับ ข้างในอ่ะ เออ นะ นี่นะครับ ไปดูงานประกอบใกล้ๆ ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะครับ ตามสไตล์รถญี่ปุ่น ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ตรงนี้แคบมากเลย เพราะว่าตัวรถมันแคบอะ เพราะว่าแอดเทียบกับ อาร์ หก ที่จอดอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้มานะครับ เหมาะกับใคร มือใหม่ก็ได้ มือเก่าก็ดีนะครับ ใครที่แข็งแรงหน่อย <laughs> เพราะว่าท่านั่งเนี่ยค่อนข้างจะก้มนะฮะ ต้องแข็งแรงหน่อย ถ้าขี่นานๆก็อาจจะมีเมื่อยมีอะไรได้ แต่ถ้าชินแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ถามว่าคันนี้คันเดียวจบไหม จริงๆกับถนนเมืองไทยเนี่ยรถมันไม่ต้องแรงมากก็ได้นะ แค่นี้ก็ พอแล้วอะ ถ้าถามว่า ทำคันนี้จะทำอะไรต่อแอดแนะนำเลยว่า สายถักอ่า รถสปอร์ตมันต้องคู่สายถักนะครับ สายเบรกถักสักชุดหนึ่งจะเปลี่ยนท่อเปลี่ยนกรองอากาศจูน อี ซี ยู อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ที่เหลือก็ ขี่อย่างเดียวแล้วครับ นะ คันนี้คันเดียวมันเปรี้ยวได้เยอะจริงๆ เห็นมีโปรดีด้วยนะ มันมีห้าสิบคันแรกไอไปลงสนามแต่นั่นหมดแล้วนะครับ แล้วก็สองร้อยคันละ เจ็ดพันเก้าร้อย อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ที่ Yamaha Chiangmai นี่ก็มีโปรซับดาวสองหมื่นกว่าๆนะครับ ลองลองมาถามกันได้นะ เอ้ยลืมไปเลย ลืมบอกไปเลย แอดอยู่ที่ Yamaha Chiangmai นะครับ เจริญมอเตอร์เชียงใหม่ Yamaha Rider Club นะครับ ก็ นี่นะครับ อาร์ เจ็ด ใหม่ อยากได้อะ ไม่มีตังค์แล้ว สุยสุยให้อ่าแอดแชมป์ช่องแชมป์โมโตซื้อนะครับ ถ้าซื้อไปเดี๋ยวอาจจะได้ลองขี่ด้วยเนาะ โคตรอยากขี่เลยให้ตายเลย เสียบแบตไปหรือเปล่าวะเนี่ย ขอลองบิดได้ไหม โอเค ไม่ได้เสียบไว้ <laughs> อืม ตรงนี้ถ้าเซาะร่องมาอีกนิดนี้จะสวยเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรนะ แอดว่ามันจบละ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นแอดไปทำแอดก็คงจะเดินสายถัก สายถักเนาะ สายถักหนึ่ง แบตลิเธียมสองไล่เบานะครับ ท่อสามไล่เบา กรองอากาศ แต่ง ท่อแต่งจะได้เบาลงด้วยเนาะ แล้วก็ อี ซี ยู จากนั้นก็ขี่อย่างเดียว ดีกว่า เนอะ ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะ ไม่ต้องไปทำอะไรกับรถเยอะนะครับ คือรถมันพร้อมแล้ว เออ ไม่แน่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยนโช้คหลัง นี่ไม่แน่ใจว่า มันตัวเดียวกันหรือเปล่านะ เฮ้ย มี อ๋อ มีปรับ rebound ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปส่องของ เอ็ม ที แป๊บหนึ่งนะครับ ของ เอ็ม ที ก็ปรับได้นี่นะ โช้คอาจจะตัวเดียวกันนะครับ อาจจะตัวเดียวกัน แต่ตัวเนี้ย ขอดูสิ ตัวเนี้ยเซ็ต preload มาอยู่ ตรงกลางหน่อย แต่ตัวนู้นเนี่ย อืม เซต preload มาใกล้ๆกัน อาจจะเปลี่ยนอาจจะโช้คเปลี่ยนสปริงมานะครับแอดก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่า เท่าที่ดูก็ยังโอเคมั้ง อาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ขี่ไปอย่างนี้ก่อนเลยนะ อ่ะลิ้น สายคันเร่งมาลิ้นเร่งตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ตรงนี้อ่า step สองก็ไอ้พวก สายสนามจ๋าๆนะครับจะยิจะขัดพอจะอะไรก็นะ แต่แอดว่าขี่มันเดิมๆไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ Yamaha R เจ็ด เราต้องไปสุยให้รุ่นพี่เราซื้อให้ได้นะครับเราจะได้ขี่ด้วยนะฮะ เอาละฮะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ